สวัสดีครับพ่อพี่น้องสุขุสุคนวันนี้อยู่กับผมช่องเด็กบ้านๆอยู่ง่ายกินง่ายเหมือนเดิมครับวันนี้ก็มาหัดเล่นเกม Free Fire เนาะเวลาว่างๆอ่า รู้สึกว่าเปิดเกมมาเราก็บ่ได้ซื้อปืนเหมือนเดิมรู้สึกว่าโทรศัพท์มันจะช้าทุกครั้งที่เปิดเกมมาเราจะได้ใช้ปืนกากากไปก่อน แล้วก็ค่อยไปค้นตามศพเนาะ เป็นตุ๊กตาที่เราเล่น เฮ้ยก็แย่จัง แต่ว่าตา อ่า สิไหวบ่นี่อ่ารู้สึกว่ายิงกันรัวๆเลยตรงนี้ ปักปักปักเราก็ลองยิงบ้างรู้สึกว่าปืนเรายิงเขาบ่ฮอดเนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องอ้อมไปไกลไกล อ้อมเขาด้านหลังเขาเพื่อที่จะได้ยิงมันเนาะ อ่านี่ไงมีคนล้มล้มอยู่หนึ่งคน เราก็ซ้ำไปเลยละกันเพื่อจะได้เปลี่ยนปืนเนาะ
First blood.
เพื่อจะได้สู้เขาได้ เฮ้ยแย่จัดๆเปิดเกมมาอ้าวเจอคน นี่ไงปืนตัวนี้มันก็สิยิงเร็วเนาะ เราก็มากดมันอีกต่อ
Double kill.
เออต้องเอาเลือดเอากระสุนเนาะอ้าวเฮ้ยเปลี่ยนปืนแล้วเริ่มเอากระสุน เดี๋ยวกระสุนแป๊บต้อง อ่านี่ไง อ้าวหมู่ล้มโอ้โถดีนะที่เราหลายคน
Double kill.
สี่รุมหนึ่งไม่ถือว่ารุมเนาะ เล่นแบบทีมเนาะก็สนุกเฮฮาดี โอ้เราคิวได้สองตัวหมู่เราคิวได้อีกสองตัว อ่าตอนนี้เล่นปืนระยะประชิดแล้วกันเพราะว่าด่านนี้มันด่านจ่อเนาะ มันวิ่งประชิดตัวกันไว เหมือนเดิมครับก็ลุ้นกันว่าเราสิล้มคนแรกหรือเราล้มที่คนที่สองปกติเราจะล้มคนแรกตลอด เอ๊ะเราวิ่งเข้าในอุโมงค์นี่แล้วกัน รู้สึกว่าสิมีหมู่ย่างตามหลังมาด้วยนี่หว่า ไหนว่า แต่หมู่เราก็ดันหมดแล้วเราดันตามหมู่บ่ ไอ้นั่นไงว่าแล้วก็โอ้ยหมู่เราล้มนี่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 ตั้งให้ว่าก่อนเอ้ยเพื่อนโทษโทษโทษโถ่เอ้ยตั้งบ่ถูก
First blood.
โทษโทษเพื่อนโทษ ตายห่าแล้ว ว่าเฮ็ดให้เพื่อนตายซ้ำ คือเราก็ปั้นยาก่อนแล้วกันเนาะ บ่เป็นหยังเพื่อนอย่างน้อยเราก็ชนะ
Double kill.
นายคือเป็นคนที่เสียสละที่สุดในทีม เราขอโทษจริงๆเด้อเพื่อน <laughs> มาตอนนี้เขารอบที่สามเนาะมาเบิ่งกันว่า เราสิชนะเขาอีกได้บ่ เมื่อกี้นี่ซื้อไอ้วอลไปลูกหนึ่ง ตั้งก็ตั้งกันหมู่เข้ามาโอ้ยแย่โคตรแย่เลย รอบนี้เอา ปืนระยะไกลกระบอกหนึ่งระยะไกลกระบอกหนึ่งเนาะ แต่ส่วนมากเรามักเล่นระยะไกลเพราะว่าเราเล่นปืนระยะไกลบ่เก่ง เพราะเราชอบเล่นปืนระยะไกลดีกว่า ให้เราวิ่งออกทางฝั่งนี้ดีกว่าอะเอ๊ะ มีอั่น airdrop ตกด้วย เห็นมันแวบๆอยู่ไสวะเอาง่ายๆข้างบน ไหนล่ะนี่ปานใดสามนัดหัวแตก ข้อหาบ่ใส่หมวก สงสัยเพื่อนเราคงสิไปเก็บ
First blood.
ไปดอก หรือบ่ไป เพื่อนเราบ่ไป เอ้ย เพื่อนเราล้ม เราต้องไปซอยหมู่แล้ว ก่อนอื่นเราต้องถือ อันนี้ก่อน อันนี้เดี๋ยวยิงก่อนได้ นี่นี่นี่กดมันลงไปแล้ว เดี๋ยวเราซอยเพื่อน นี่เรามีเราซอยอย่างจริงจัง เราตั้งใจมาดีเพื่อน ปั๊มยารีบปั๊มยากัน เดี๋ยวเรามึงต้นทางให้ พวกโตปั๊มยาไว้ ยิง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 เอ้าแตก
Double kill.
เอาเบิด อิหยังวะ ตายหมดเฉยเลย เอ้ย โอ้ย ฝนตกปรอยๆด้วย มื้อนี้บรรยากาศดี อึมครึม ฝนตกรินๆ มีเสียงฝนในมื้อนี้ โอ้ย นอนคือสิแซ่บเย็นสบาย บ่ร้อนบ่อ้าวเนาะ ฝนตกรินๆ เริ่มบ่รินแล้ว เริ่มแรงแล้วล่ะ ฝนก็ได้ ห่ามึงเอ้ย ผักที่ปลูกไว้บ่แม่นตายเบิดแล้วบ่ ท่วม น้ำท่วมเบิดเลย ไป ตอนนี้เราสิขอวิ่งอ้อมฝั่งขวา ซุมหมู่โตดันเนาะ หรือว่าเราจะไปฝั่งทางนี้ดีวะ เอา เราวิ่งลงซ้ายแล้วกัน เปลี่ยนใจ อย่าเพิ่งฟ้าวโผล่มาเด้อ เดี๋ยวเราอ้อมหลังก่อน มีไผมาบ่ มีไผมาบ่ ยังทันได้มี ไม่มีเราก็จะเอาวิ่ง วิ่งทางไหนต่อวะ อ่า ขึ้นบันไดนี่ดีบ่วะ หรือจะวิ่งออกซ้าย เฮ้ย เห็นหัวแวบๆ เห็นหัวแวบๆ ไสวะ ไหนล่ะ ไม่โผล่หัวเลย เพื่อนเราให้ดัก อ๋อ นี่ไง เอาวิ่งมานี่ก็โดน สิโดนสิ วิ่งมามั่วๆนี่ก็โดนนะ เราแอบอยู่นะ วิ่งลงฝั่งนี้แล้วกัน โดดอึบอับอึบอับ โดดไป โดดไป ไหนพวกมันอยู่ไหน เราซ้ำหมอนี่ก่อนเลยก่อนไหม แต่ว่าเพื่อนคงจะซ้ำให้แล้วล่ะ อ้าว ล้มอีกแล้วฝั่งหนึ่งมัน
First blood.
ใจล่ะ อ้าว กดให้แตกกันมีบ่ได้นี่ ปัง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  อ้าว ไม่มีใครเลย เพราะว่าเพื่อนยิงล้มไปแล้ว เหลือตัวหนึ่ง ใช้ไว้ อยู่ข้างบนบ่ ทำไมเพื่อนเราคือเหลือเลือดน้อย พวกตัวก็ปั๊มเลือดติ เดี๋ยวเรายืนกดมันให้ ไปใส่แล้ววะ เอ้ย ลองหนบ่หมอนี่ ใส่วะ เอ้า ข้างหลัง อยู่ข้างหลังนี่วะ ข้างหลังหรือข้างหน้าวะ โอ้ย ตายแล้วงง เดินหาดีกว่าเรา ทั้งบ้านบ่ เอ้ย ทั้งบ้านนี่ดิ อู้ ตายแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เอาให้ดีวะ ขึ้นไปซอยเพื่อนทันบ่นี่วะ ตายแล้ว ไอ้ว่าบ่มี เฮ้ย มีสองหน่วยนี่วะ เอ้า โถ่เอ้ย กำลังสิตั้งให้ หมู่ตายซ้ำ หมู่เราขึ้นไปกดแล้ว แต่ว่าเราบ่ขึ้นไปดีกว่า อ่ะ ยิงกันเทิงแล้ว เป็นไงเพื่อนสู้ๆเขา เราเป็นกำลังใจ เดี๋ยวกดจากหน้าต่างให้ บ่เห็นหัวเลยวะ ใจเนาะ วงบีบแล้วเอาตาย
Double kill.
โอ้โห ชนะ ครับ ขอบคุณครับ จบเพียงเท่านี้เนาะ เป็นการชนะ สี่ต่อศูนย์ โดยที่เพื่อนแบกเหมือนเดิม เราเล่นไกล ขอบคุณครับสำหรับที่ติดตามรับชมมาฮอดตอนนี้ ขอบคุณหลายนะครับเด้อ บ๊ายบาย ลาไปก่อน